สูบน้ำเข้านา <laughs> คิดอะไรอยู่วะตอนตั้งชื่อ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนายสูบน้ำเข้านาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมนายถึงตั้งชื่อว่าสูบน้ำเข้านา
บ้านใกล้นา
อ๋อบ้านใกล้ทุ่งนาแล้วทำนาหรือเปล่าอ่ะ
ทำ
ก็เลยสูบน้ำเข้านา
ใช่ใช่ใช่
มันมีงูเยอะไหม
ไม่เคยเจอนะ
คือเรากลัวงูมากเลย
เราก็กลัว
แล้วนายอยู่ได้ไงในนาเนี่ย
กลัว โอ้เราชิวๆถ้ามันกัดเราก็กัดมันคืน
สุดยอดไปเลย
กัดงูนี่อร่อยนะ
อร่อยเหรอเราไม่เคยกิน
เราไม่เคยกินเหมือนกัน
ไอเรามีรถ เฮ้ยชิบหายแล้ว มารถเรารับรองปลอดภัย ขึ้นรถมาไอ้น้องโอ้ย <laughs> นี่ไง เฮ้ยชิบหายแล้วนึกว่าชนได้ ตาย
ขับรถไงครับเนี่ย
นายอย่าวะ โอเคนายไว้ใจเราได้เลยเราขับรถให้
ซื้อใบขับขี่มาขับอะ
<laughs> นายอย่าว่าดินี่เราน้อยใจนะเนี่ยใครๆก็บอกว่าเราขับรถเก่งนี่ไงเราก็ไปตรงบอลลูนแล้วเราก็ได้ของ ชนอะไรอีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ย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 
มีหู
มาดิครับ
So hard, this my yard. I won't be giving up at the start. Seen the struggles like, oh my God, still I'm standing here.
Took my chances, play my cards. Now me and my team go far. Don't give up, I'd rather start. Baby, hold up, hold up.
นายเรามีอะไรอยากถามอะ
อะไร
นายรู้จักคนชื่อเอกปะ
ที่อะไรนะ
เอก
เอกชัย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 เหรอ
เอก <laughs> อะเดาเราว่านายเดาไม่ยากหรอกเอกอะ เอกก็มีไม่กี่เอกหรอก
พระเอก
พระเอกไม่ใช่นะมันละคร
พระรอง
พระรองมันมีคำว่าเอกที่ไหนล่ะ
กูนึกไม่ออกเลยเนี่ย
ลองนึกดูดีๆเดี๋ยวก็นึกออกแหละ
เอก เอกเอกเอก
อันนั้นมันไก่ขันตอนเช้า แล้วนายเวลานอกจากเล่นเกมนายทำอะไรอ่ะแบบเวลาว่างๆอะไรเงี้ย
ไปนั่นไปนี่บ้างเที่ยวบ้าง
นายอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
แพร่แพร่นะพระ
เอ้า นายเป็นคนแพร่อย่างนี้นายก็ดู YouTube บ่อยดิใช่ป่ะ
ก็ดูบ้าง
อ๋อดูแบบว่าดูอะไรบ้างอ่ะใน YouTube
ดูเกม
แล้วแบบว่า ชื่อเอกเงี้ยจำได้ปะ
เอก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 
ทำไมมันไปออกเอกเอกเอกตลอดเลยวะเอางี้ช่อง Hard Locker นายรู้จักไหมอะ
พูดชื่อช่องก็จบแล้ว
พูดชื่อช่องก็จบ
นึกว่า
ช่องเขาดังมากเลยอะ
เฮ้ย ดังดังเดี๋ยวก็ดับอะ ช่องสูบน้ำเข้านาอย่าพังงาดบ้าง
นายจะตั้งชื่อช่องด้วยเหรอเราต้องไปดู Hard Locker แล้วเราจะได้รู้ว่าคนเทพๆเขาเล่นกันยังไงวะ
เรายิ่งกว่าเทพอีกนะ
นายยิ่งกว่าเทพอีกเหรอเฮ้ยเหลือ2คนข้างหน้าแน่ๆเรากำลังจะเป็นแชมป์ว่ะ
แชมป์ประเทศไทย
นายนี่มันสุดยอด
เกินสุดยอดอีกอะ
ยังเกินสุดยอดอีกเหรอ
ปลายยอดอะ
ปลายยอดก็มาว่ะคนอะไรครับเนี่ยเฮ้ยข้างหลังนายข้างหลัง
B, baby, I'm a G minus, gotta I get the show they wall. Now there's the mess, but they I'ma get that right, 'cause I do it all. So you can't wait, 'cause I'm too good and I'm on my grind. Oh, 喋りならこの10個としてちっちゃ嫌い。
Yeah. My flight too straight, you are regular. My money looks great, you are regular.
I grind on way to my 9 2K when I yo come I get my bag.
Ignore here, go better, bro. I crucial my competitors.
ไหนนายบอกว่ายิ่งกว่าเทพไงในค่า2เท่าเราเนี่ย damage ก็น้อยกว่าเราเนี่ย
เทพตกอับ
เทพตกอับ สรุปนายดูช่อง Hard Locker จริงมั้ยเนี่ย
จริง
มีอะไรจะฝากคนดูไหมให้แบบว่าไปติดตามช่องนายมีไหม
ไม่มี
มีสมมุติว่านายตั้งช่องไงนายลองแบบว่าโฆษณาช่องตัวเองดิ
วันๆก็อยู่แต่นานะครับไม่มีอะไรทำก็อยู่แต่นาครับ
สมกับเป็นโฆษณาจริง